อ่ะเดี๋ยวดูเลย อุปกรณ์เรามีไขควงที่หัวตอกได้นะแล้วก็ค้อนถนัดถนัดมือลูกหนึ่ง แอบซึมอันนี้เราเปลี่ยนหมดนะเปลี่ยนเปลี่ยนรอบเลยเปลี่ยนรอบเครื่องเลย มันเป็นตาน้ำเหล็กไม่เหมือนนิสสันนะ ตีเราระวังระวังบ่าระวังบ่าของตัวเสื้อครับตีเราต้อง เอียงค้อน ถ้าตีไม่เป็น ต้องนี่หน่อยนะ นะครับ ระวังตัวอันนี้มันเป็นรอย เวลาใส่มามันจะซึม เนี่ยฮะ โอเคมันเลื่อนแล้ว ไล่ไปเรื่อยครับ ตามขอบแต่ต้องระวังนะระวังมันโดน นะ โดนเจ้า ขอบมัน ทากาวอย่างเดียวก็อันตรายครับ มันอยู่ได้ไม่กี่วันหรอกกาว นะฮะ ตาน้ำใหม่ก็เน้นเป็นตาน้ำทองเหลืองครับไม่เอาเหล็กแล้วเอาเป็นทองเหลือง ตัวหลัง